ปากดีเข้าไว้ไม่อยากให้ใครรับรู้ที่จริงฉันยังคงยิ้มอยู่ทั้งที่จริงยืนแทบจะไม่ไหวพูดแล้วว่าไม่เป็นไรทั้งที่ใจไม่ได้ยินอย่างนั้นเลย ไม่อยากให้ใครได้รู้ว่าฉันกำลังเจ็บปากบอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่จริงๆแม่ง ยกกำลังเจ็บต้องพูดอย่างน่ายิ้มแล้วเอาเข้าหาแต่ถ้าฉันร้องไห้ก็คือแค่ฝุ่นเข้าตาแต่ความรู้สึกฉัน ตัวฉันแม่งสุดรู้สุดพูดเหมือนไม่แคร์แต่ความจริงแม่งโคตรรู้สึกบางครั้งอยากจะให้คนอื่นฟังว่าอ่อนแอแต่ก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตอนนี้ก็กูอ่อนแอ บางครั้งแสดงออกเหมือนว่าฉันเมินฉันต้องปกป้องตัวเองและจากคนที่ซ้ำเติม ฉันต้องยิ้มทั้งที่จะไม่เต็มใจกับพูดโคตรคลาสสิกว่ากูไม่เป็นไรปากดีเข้าไว้ไม่อยากให้ใครรับรู้ ที่เห็นฉันยังยิ้มอยู่ทั้งที่จริงยืนแทบจะไม่ไหวพูดว่าไม่เป็นไรทั้งที่ใจไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยไม่รู้สึกต้องการให้ใครมาเห็นใจฉันเลยไม่อยากเฉลยความจริงข้างในให้ใครรู้ที่จริงฉันยังคงยิ้มอยู่จะมีใครรู้ว่าจริงใจเสียใจ บางก็พูดว่าเธอไปทั้งที่ใจขอให้เธออยู่หวังว่าข้างในที่เธอพูดขอแค่ขู่แต่ฉันพูดแต่ถ้าเธอไม่อยากกลับมาทั้งที่ข้างใน ยังคงต้องการแต่แค่ฉันแค่ปากหมา ทำเป็นปากดีเหมือนไม่รู้สึกอะไรทั้งที่ปากดีเพื่อปิดบังความรู้สึกไว้ หลายความรู้สึกที่ฉันไม่สามารถจะบอกว่ากูเป็นคนตลกเว้ยแต่ ว่ามันไม่ตลอด ทุกครั้งที่ปากเก่งพูดเหมือนฉันไร้พ่าย พูดเหมือนว่ายอมหักแต่ยังไม่ยอมงอถ้ามีคนถามฉันก็จะพร้อมจะเป็นใบ้พร้อมจะอาจจะดูเข้มแข็งแต่ข้างในฉันร้องไห้ปากดีเข้าไว้ไม่อยากให้ใครรับรู้ ที่ฉันยังคงยิ้มอยู่ทั้งที่จริงยืนแทบจะไม่ไหวพูดว่าไม่เป็นไรทั้งที่ใจไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยไม่ต้องการ ใครมาเห็นใจฉันเลยไม่ต้องอยากเฉลยความจริงข้างในใครรู้ ที่ยังเห็นฉันยังยิ้มอยู่จะมีใครรู้ว่าเสียใจไม่มีใครรู้ in town หรือ night ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตอนนี้ยังเป็นอะไรอยากจะระบายกับใครสักคนแต่มีคนมากมายรอบกายไม่มีใครรู้ in the day ไม่อยากให้ใครรู้ ว่าตอนนี้ไม่โอเคก็เลยต้องยิ้มให้คนมากมายทั้งที่หัวใจข้างในไม่โอเค